ครับผมพี่ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะรถดีมีคุณภาพ สภาพสมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะครับคุณพี่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ ราคาแค่นี้ คันนี้ป้ายแดงล้านกว่านะพี่ เบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่300,000กว่า ไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะครับคุณพี่ครับ ออกรถกับเราไม่ยากเลยนะฮะออกรถกับเราไม่ยากเลยทำเรื่องจองเข้ามาฮะ ทำเรื่องจองเข้ามา เราจัดการดูแลทุกอย่าง ทุกเครือข่ายทุกธนาคาร เป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลย อาชีพไหนธุรกรรมอันใด ติดขัดอะไรไหนบอกน้องกล้วยครับ ยินดีให้คำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยคุณพี่ อยากดูแลรับใช้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อกันทุกเคส โทรเข้ามาคุยปรึกษาได้ทุกช่องทางเฟซไลน์ YouTube TikTok ช่องทางไหนก็ได้ครับ น้องกล้วยรับใช้ทุกช่องทางเลย ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ ขอแค่ได้ทำหน้าที่ได้ดูแลใช้ครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ